ท่านผู้สวดสบายนั่งหลายทั้บรรดาญายโยมพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่24่สกรกฎาคมสองพยยี่สิบเเป็นวันบัน,นทึกเสียงเสียงชุดนี้ทำเป็นหนังสีด้วยเทปชุดนี้เป็นชุดที่จบเล่มเขาต้องเสียเล่มหนึ่งจะได้ไม่โตนักตอนนี้ก็ขอพูดถึงการตายวาระที่สาม วารดีสามี้ผมตายอายุเมื่ออายุยี่สิบเจ็ดปีเขอบวชเป็นพระนานแล้วหลังจากการที่บวชเป็นพระอยู่กับหลวงพ่อปานวัดบ้านองโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนั้นมีวันหนึ่งขณะที่ผมไปเรียนนักธรรมกลับมาที่วัดปรากฏว่ามีรูปหล่อพระศรีอาริยะเมตรัย แผลไปจากวัดไลที่จังหวัดลบบุรีเอาไปที่วัดบานองคแล้วก็ตอนกลางคืนครึ่งคืนที่สองแล้พอเวลาตีสองแล้วพอปาน่านไปอยู่ที่นาพระพรีอานกัต่าเชิดซึ่งเป็นลงคสิทธิ์เป็นคนเมยุมากแล้วแล้วก็ตาเชิดมาปลุกผมขณะที่มาปลุกผมน่ะปลากรผมตื่นแล้ว เพราะ่าหลังจากที่ผมบวชกะบพบปปานแล้วถึงเวลาตีสองทุกคืนผมก็ลุกขึ้นจเจริญกรรมฐา,านตามปกติของผมต <c oughs> ามแบบฉบับเพราะว่าการบวชเป็นการบวชเพื่อต้องการจะรู้จักสวรรค์นรกเป็นความจริงและก็ไปเที่ยวสวรรค์แล้ว้ได้โดยการตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่ก่อนจะบวชก็ไปหาไปพบพระที่มีความสําคัญหลายท่านที่สําคัญจ,จริงๆมีสิบองค์ท่าน,สนแสดงออกถึงความสามารถเจริญวกรรมฐานผมจนผมมีความเลื่มอมใสการท่านแสดงออกว่าเช่นนั่งหลับตาให้ดูท่านพูดทุกอย่างที่ผมผ่านมาถูกหมดแต่ระองค์พูดเหมือนกันเหมือนกับตาเห็นมา ถึงแม้ว่าในขณนนะอัดีตใกล้ปัจจุบันคือการที่จะเดินไปหาท่านเราพบอะไรบ้างบางครั้งก็พบสิ่งที่ประหลาดนั่นก็คือจะไปหาพระกับไปเจอสาวกลางทางสนิทก็เลยต้องไปพรวงอยู่กับพระผู้หญิงประเภทนั้นขก่อนว่าเธอยินแย้มแจ่มใสคุยสนุกสนานแต่งกำลังใจแล้วก็ไปหาพระ ไปถึงท่านท่านบอกว่าเออก่อนจะมาหาฉันมาถึงก็ตามทางมาเจอขนมหวานเขาจะไม่ชื่นใจไหมพอได้ฟังก็ชอบใจบว่าเออพระนี่ท่านรู้จริงๆแล้วต่อมาก็ได้คุยถามท่านคุยกันแล้วก็ถามท่านว่าไปเที่ยวสวรรค์นรกได้ไหมครับท่านบอกนะรกสวรรค์มันใ,นใกล้หลือเกินนี้ ความรู้ของพระจริงๆเนะี่ยเขาไม่รู้แค่สวรรค์นรกนะเขารู้ถึงสรมมโลกเขารู้ถึงนิพพานว่าพระจริงๆที่ตั้งใจบวชทำพุทธศาสนาต้องรู้อย่างนี้ทุกองค์โอ้โหท่านยืนยันถามว่าพระที่ไม่รู้อย่างนั้นมีไหมครับผมเจอมาหลายองค์ท่านบอกไม่รู้ท่านก็บอกว่ามี เธอบอกว่าท่านผู้นั้นไม่ได้ตั้งใจบวชที่ความจริงจังความจริงว่าบวชมาตอนแรกอาจจะไม่มีศรัทธาบวชมาด้วยประเพณีคือถึงว่าประเพณีทั้งการจะบวชก็บวชบางคนเป็นครรวาสลาบากยากแค้นเห็นพระมีความเป็นสุขก็บวชแต่ความจริงเป็นพระไม่มีความสุขจะต้องแสงหาทุกข์ไว้็นปกติพระต้องรู้จักทุกข์ เมื่อะอนที่ใฟังผมไม่ขอพูดมากพูดมากเสรษฐคัศษนันนี้ไม่พอก็เลยอยากจะบวชกับท่านอยากจะไปเที่ยวนโกสวรรค์ทั้งสิบท่านบอกว่าฉันไม่สอนให้คุณถ้าคุณไม่คู่ปรับกับฉันก็ถามท่านว่าคําว่าคู่ปรับหมายความว่าอย่างไงเออคำว่าคู่ปรับต้องทําบุญร่วมกันมาแต่ช่กิก่อนจึงจะสอนกันได้ การสอนเบื้องต้นเป็นของลำบากต้องคู่ปรับถ้ามีความรู้มั่งแล้วฉันซ่อมให้ได้อะไรบกพรองฉันสอนให้ได้มาขั้นสุดท้ายก็ถามว่าใครครับไอจิตศรัทธาอยากจะบวชเพาอยากไปเที่ยวสวรรค์นรกม,นม,ม,นมันมีมันมันมีพ่ะตั้งแต่คราวไปได้ตั้งแต่อายุเจ็ปีมันก็ก้องอยู่เสมอว่าต้องลงนอยไปเที่ยวในเมืองนรก้วยตนเองให้ได้ ต้องขึ้นไปหาเทวด,ดาให้ได้ไปที่วีมายก็เทวด,ดาให้ได้ครัวความไม่กล้องอย่างนี้เกาเลยบอกว่าถ้าต้องการจะรู้จริงๆก็หลวงพ่อปานวัดบ้านงโคที่ตะกูลว่าเธอมีความเคารพกับถือนั่นแหละเป็นเป็นคู่ปรับกับเธอถ้าเธอบวชกับท่านศึกษากับท่านไม่ช้าจะได้เขาเคยรู้โถใจกันมารู้ได้ยิดจิตใจกับมันเดิม หลังจากนั้นมาเมื่อมาพบรูวปปานกระบวดเรื่องรายละเอียดอยู่ในบอดพระงปานแล้วนะถ้าต้องการจะรู้รายละเอียดให้ไปอ่านที่นั่นเมื่อบดแล้วหลังจากนั้นเมื่อพระพปานท่าน่านตาเชิดมาตามเวลาตีสองเสร็จเสร็จขึ้นมาผมก็ตื่นแล้วเตรียมตัวจะเจริญพระกุาน เหยงคนเดินมาหน้าประตูก็แย้มประตูไปดูกำลังคลองสังฆาติเรียบร้อยกำลังจะนั่งเห็นได้เชื่อเขา้าถ้าเชื่อก็ยกมือไหว้บอกท่านครับท่านใหญ่เพราะว่าปานนี้เขาเรียกท่านใหญ่ท่านใหญ่นี่มุนให้ไปหาที่ข้างหน้าพระสิอาดิยมในตรกลางสลายพอฟังว่าเป็นคำสั่งพ่อปานผมก,ก็ไม่ถามต่อไปคำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ครูบาอาจารย์ต้องหวังดีเสมอไปหาท่านไปกราบกราบท่านบอกกราบพระสีอานซะเวลากราบลงไปนึกถึงพระสรีอาริยะไม่ไกรกราบครั้งแรกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนกราบครั้งสองนึกถึงพระสีอาริยะไม่ไกรกราบครั้งทีสามนึกถึงปัรดาพระสาวกทั้งหลายที่เป็นบาลานเวลาที่ผมกราบไปใจผมนึกผมก็เห็นภาพ เพราะการเห็นพระพุทธรูปในอกเป็นรบจำนึกถึงภาพอะไรขึ้นมาก็พบภาพทันทีตัวอยพางบรรดาเโยาะองสมเด็จจินสีเวลาที่พบกราบพระพุทธรูปความจริงผมไม่เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นหรอกผมเห็นพระพุทธเจ้าหลังจากก่อนที่ผมจะตายครั้งแรกเวลานี้ก็ติดตาจิตใจปกติไปไหนผมก็เห็นผมเลยเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา ล้วเห็นได้ชัดเจนแจ่มใสเวลานี้สวยกว่านั้นแฝลกราบเป็นในยัวพาผู้กราบเสร็จตัวไปก็บอกว่าเธอจงปรารถนาพุทธภูมิอย่างฉันผมก็กราบเรียนแล้ว่าคนอย่างผมปรารถนาพุทธภูมิไม่ได้ครับวาสนาบารมีว่าระนาบวาสนาบารมีก็ดีความดีก็ดีไม่พร้อมที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ และก็ไม่พร้อมที่จะเป็นพระเทธเจ้ารู้ว่าปานจะบอกเธอรู้อะไรก็รู้ได้ทําไมไม่รู้อดีตอดีที่ผ่านมาแเธอปรัถนาพุทธภูมินนานแล้วเวลานี้มันก็เป็นเวลาใกล้ใกล้จะบรรลุอวิเศษใกล้จะเต็มไม่ใช่ใกล้บรรลุอวิเศษสมาทิฏิยานใกล้จะเต็มทุกคนปรับสถนาพระพาทฏิยานต่อ เมื่อท่านว่าอย่างนั้นผมก็ยอมรับท่านบอกให้ปริญาณตนปรารถนาพุทธภูมิผมก็ว่าเพราะว่าแล้วไอ้เสียงมันเบาไปหน่อยท่านบอกไม่เอาว่าอย่างฉันให้ชัดจนงแจ่มใสแบบนี้ท่านก็นำนำแล้วผมก็ว่าด้วยความจริงใจหลังจากนั้นท่านบอกอธิษฐานถ้าอธิษฐานก่อนพระท่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้มรรลุอเิเ็จสมมาสมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้ามาอดีตการแล้วขอยกพระสีอานิ้นแเ้วก็ตั้งหกราบตั้งคุกเข่าออาสองมือก็ประคองแทนพระพระก็ขึ้นพระสีอานเขายกตั้งเจ็ดคนหรือแปดแปดคนแปดคนหลังหลังไม่ยืดหนะลังงอนท่านไปคล้องสองมือยกขึ้นแบบเบาๆมันก็ผ่านเบาๆแล้วท่าก็วางขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็กวาง เธอบอกว่าคุณยกบังผมก็ยกบังนะที่ทำแบบท่านขี่ตามช้างช้างขี่ก้อนใหญ่ผมขี่ไม่ออกเลยเอามือผมก็หยับเข้ามือลูกพระไม่ขยินเธอบอกว่าเธอว่าสนาบมารมียังอ่อนลุกขึ้นสองมือจับแท่นพระยกขึ้นเท่านั้นนะครับยกขึ้นเร็วหรือเบาอยู่ ขึ้นขึ้น,นลงลงแบบนักกีฬาสองสามครั้งและกว็วางวางแลว้กวกว็กลับท่านบอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิได้เธอต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่ท่านว่าแน่เพราะว่าแน่กับท่านแต่ใจมันก็ไม่แน่หลังจากนั้นท่าอธิษฐานว่าชีวิตของเธอจะอยู่ไปสักกี่ปีอายุเทา่าไรจึงจะตาย เพราว่าถ้าอายุเท่าไรตายให้ยกขึ้นถ้ายังไม่ตายยกเอา้นก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปพออายุยี่สิบเจ็ดยกขึ้นเบาเวงบ้านก่อนวางแล้วก็กราบพระท่านบอกอายุยี่บเจ็ดปัยุเยธอเถอความจริงท่านรู้แ้่ว่าท่านจะบอกเฉยเฉยนี่นเราคงจะไม่เชื่อจริงหอทดลองยกระษีอ่านดู หลวงพ่อปาในมูลชื่อว่าธนูเนี่ยวันเวลาตายของท่านท่านบอกลงหน้าสามปีไ <c oughs> ปสามป,ปีข้างหน้าเนี่ยวันขึ้นเท่านั้นแรมเท่านั้นเวลาเท่านั้นฉันจะตายแล้วเท่านตายตรงเป้งเวลาจะตายจริงๆก็ไม่ได้ป่วยไข้ามาสบ,บายนอนคลอกอก่อนหน้านั้นตอนเชา้าท่านก็จ้ดเจ้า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  แต่ประกาศว่าหลังจากเที่ยงวันแล้วฉันจะไม่พูดกับใครใครมีธุระอะไรพูดกับฉันได้ก่อนเที่ยงก็รวมความว่าท่านก็เป็นตามนั้นหลังจะเที่ยงทะไม่พูดเลยถึงเวลาวันเวกาตีเปี่งวาระแรกหกโมงเยง็นท่านลืมตาแผลบหลับตาแพบไปเลยชีพจรดับพร้อมกันเรื่องของท่านท่านทราบได้ทําไมเรื่องของผมจะทราบไม่ได้ พระตามปกติแล้วเรื่องของตัวทราบยากเรื่องของอื่นทราบง่ายหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อปานบรณาภาพแล้วอาขอโทษพรวงพ่าปานก็บอกว่าต่ออายุเสียเธอยังไม่ควรจะตายเมื่ออายุยี่สิบเจ็ดปีผมก็นึกในใจว่าถ้าผมตายอายุยี่สิเจ็ดปีผมก็เป็นพรมพรเวลาที่ผมจะเรียนกรรมฐานผมไปพรหมเสมอผมขึ้นไปครั้งแรกพรหม ขึ้นไปบรรดาพวกผมก็างเงียบขอาจริงวันนั้นไม่เงียบหล่เจียวเจ้าเจียวเจ้าเ,าเ,าเ,าเาพื่อนเก่ามาแล้วเพื่อนเก่ามาแล้วดีอกดีใจแต่ต่างคนแต่ก็บอกว่าเพื่อนเก่าลงไปไม่ทันหมดอายุผม <c oughs> ตั้งใจจะไป,ปะบำเพ็ญบารมีครับตายกา็มีไปอยู่สูงกว่าเดิม <c oughs> ผมเข้าใจว่าจากรลมท่านที่เก่าอาจจะไปพรมท่านที่สิบที่เอ็ดก็ตามเรื่อง ผมไม่เคยนึกว่าไอ้เรื่องนี้พมนิพพ่านเนี่ยผมจะไปไหนผมเข้าใจว่าผมเป็นพรหมชั้นนี้เมื่อตายแล้วอาจจะเป็นพรหมชั้นโน้นที่สูงกว่าผมนี่เป็นชั้นจริงๆความรู้สึกมีเท่านั้นตอนนี้เวลาเจริญกรรมฐานผมก็มั่นใจผมคิดเลยว่าตายคราวนี้ผมจะไปเป็นพรหมผมก็ไปชั้นพรหมชั้นหมทุกๆทุกวัน เวลาที่ไปถึงนั้นวิมานก็มีวิมานว่างไม่มีใครเพะไม่มีนางฟ้าเป็นบริวารถ้ามีนางฟ้าบริวารชฌานแตกแม่ขึ้นไปวิมานเงียบไม่มีใครเลยผมก็เป็นั่งเล่นนอนเล่นเขาสบายสบายดีเมื่อดีตอลอค่ำท่องหนังสือทบทวนความรู้เสร็จประมาณสี่ทุ่มผมก็ไหว้พระเสร็จสมาทานเสร็จ ผมก็กลับมานอนเวลานอนผมก็รวบรวมใจพุ่งพระปวิมาณของผมผมก็เป็นผมเหมือนกันผมก็นอนแข็งที่นั่นปลอนร่างกายมันนอนตามสบายข้างล่างถึงเวลาใกล้ตีสองอีห้านาทีผมก็หลงผมทําอย่างนี้เกือบทุกวันผนจะมีความมั่นใจว่าผมตายเมื่อไรทุกจะไปเป็นผมเมือนนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นมามันก็เปัน ท่านบอกไปต่อ,อยุคผมก็ไม่อยากจะต่อท่านบอกไปต่อไม่อยากเอาปลามาหนึ่งตัวล่อยปลาหนึ่งตัวได้หนึ่งปีผมก็เฉยต่อมาวันหนึ่งท่านซื้อปลามากะมังใหญ่ไม่รู้กี่ตัวตัวเล็กบ้างอะมันก็ยังกะมังใหญ่มากแล้วให้พระไปตามผมบระไปตามไม่ดิงดำมาที่พรไปตามมาแล้วท่านก็บอกว่า เอาคุณช่วยปลาไปปล่อยดีนะผมก็นําปลาไปปล่อยผมแลกวก็ปล่อยแทนท่านพอกลับมาล้างกําบังมากําบังมาวางที่เดิมก็ไากราบท่านเพราะว่าเป็นอมต่ต่ออยู่แล้วปลาทั้งหมดฉันซื้อให้แก่แก่ยุยี่สิเจ็ดต้องไม่ตายผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ตายแล้วไม่ตายผมก็ไม่ว่าผมก็ตัดสินใจเผื่อว่ามันจะตายผมก็เร่งรับกำลังใจผมไม่เรื่อแต่การเรื่องรับผมไม่นั่งนั่งหลับตาปีนั่งภาวนาที่ไหนหรอกเวลาจะไปไหนนั่งที่ไหน้าไม่มีเพื่อนคุยผมก็เห็นพระผมตลอดเวลาเวลาจะดูสือผมก็เห็นพระก่อนเห็นพระแล้วผมขอพรขอให้จำสื่อได้แม่นๆง่าย และมีความเข้าใจเป็นตลอดเวลาก็ารู้สึกมีประโยชน์ <c oughs> ตำราบาลีคือว่ายากๆแต่ผมเรียนเขาไม่หมกักเดยนิดหน่อยอย่างอะไรสงรายยาังขยาก,ก็ดีอักษาใก็ดีพวกนี้เขาว่ายากผมไม่มีความรู้สึกว่ายากเลยดูตำรา,าลแล้วเข้าใจต่อมาเมื่ออายุได้เจ็ดยี่สิบเจ็ดปีตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศาวาส ข้าไปเรียนบาลีอยู่ในกรุงเทพตอนนั้นเป็นบาลีแล้วอายุที่เจ็ดจะเป็นบาลีแล้วก็มีพระท่านทำยาขนาดหนึ่งทุกองค์ฉันแล้วรู้สึกสบายผมก็อยากจะมีกำลังร่างกายปรดปตงเขาบ้างแลวเป็นนักเทศแล้วด้วยก็ขอท่านฉันพราฉันไปเดียวเดียวทองถ่ายสามครั้งหมดแรง คราวนี้ตามันเริ่มสั้นมาทีนหน่อยนะสชยตาที่มองไกลๆมันเห็นสั้นกมาสั้นก็มาสั้นก็มา,กมาจนทั้งพระกับเนนนั่ง้ังข้างสองสามองไม่เห็นพอไม่เห็นก็หมดความรู้สึกภายนอกข้างนอกใครจะไปใครจะมาก,ก็ไม่เห็นหมดเขาพูดกันผมก็ไม่ได้ยินหมดแต่ความรู้สึกในขนาดนั้น <c oughs> มันเป็นความรู้สึกแตกตา่างกับที่ตายมาแล้วคือมันยังไม่ตายจริงอย่างที่ชบบาวบ้านเขาเรียวกว่าสลบแต่ความจริงสลบมันไม่มีความรู้สึกไนั่นก็ไม่จะสลบคงเข้าใจว่ากาลังของจิตเป็นชานมากกว่าหากว่าถ้ายจะถามว่าเป็นชานด้วยอาการยังไงนั่งเปลองล้วเปล่าเลยตอนนี้เป็นการศึกษาน่าจะศึกษามีความเข้าใจไว้นะ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ผมเอาจากกิริยาที่ผมประสบมาเองมันเนล่าสู่พวกคุณฟังนั่นคือว่าเวลาที่ผมป่ยปวยก็ปกติผมจับเห็นภาพพระพุทธเจ้า,จาอยู่ตลอดเวลาคือพระพุทธรูปทองคําที่ผมชอบแล้วภาพพระพุทธเจ้า,จาที่จะแสดงพระองค์ให้ปรากฏหลังจากการบวชวันที่สอง ื่อกดชัดแล้วว่าหลังจากที่ตายครั้งที่สองก็ได้ภาพนั้นเหมือนกันแต่ลีลาการนั่งต่างกันแต่เหมือนกันจริงๆสวยมากมันจับจิตจับใจเพราะผมชอบสวยๆเวลาเป็นหนุ่มๆจะเป็นครวบาทเขก็ชอบสวยๆเหมือนกันใครสวยผมาก็ชอบตั้งแตเป็นพระมานีผมชอบข้าพเจ้าสวยๆ วางสาวๆส,ส,สวยๆคือไม่ยุ่งกับแกกูสู้แกไม่ได้ผมเล no <who médico S 2> ิกสู้ตั้งใจไม่สู้ตั้งแต่บทวันแรกก็เลยไม่คิดจะสู้ต่อไปก็เลยกวามผมก็ชอบสวยๆเห็นท่านสวยๆภาพสวยมันชอบเห็นท่านทุกวันทุกเวลาเดินพิจาบณาเพราะเห็นเพราะตลอดนั่งอยู่ไม่มีใครควรเห็นตลอดเวลาดูสวยเห็นท่านอยู่บนหัวผมเลย ผมให้ท่านเอานึก no. ว่าท่านอยู่บนหัวผมจิตใจสใสสว่างจำอะไรได้ดีเวลาป่วยไข้ไม่สบายเป็นแมาท้องถ่ายเครื่องแลกก็อานึกไปใจว่าการอย่างนี้มาแล้วเราสู้แต่วาเราสู้ก็เลยจับอารมณ์เบาๆผมไม่ทำอะไรหนักผมก็ภาวนาพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ใจก็จับพระรูปพระชงองค์สมเด็จพระสัมมาทธเจ้าที่เคยเห็นชัดมากและพระโอทสงแย่พระโอษไม่เคยพูดต่อมาความรู้สึกภายนอกหมดอารมณ์ภายนอกดับร่างกายไม่รู้สึกตาไม่ได้ยินไม่เห็นหูไม่ได้ยินแต่มีความรู้สึกกันตัวเองว่าตัวเองอยู่ในร่างกาย สภาพเขาตัวเองเป็นพรหมสายชัดเจนมากสวยงามกว่าเก่ามากแต่ว่าไม่ยังไม่ไปไหนตัดสินใจมีความรู้สึกว่าเราควรจะอยู่แล้วเราควรจะไปและนี่เป็นเครื่องเตือนใจบรรดาเพื่อนบิณฑษ์สมณีและบรรดาญาโยมมุติบริสัายายยสสาาทวาา์ว่าลักษณะของการเข้าฌานตายเนี่ยที่แรกพราะว่าคนเข้าฌานตายตะลุกเขามันนั่งคาถา ชักกลัวคำและภาวนาตัวตรงความจริงไม่ใช่อย่างนั้นคำว,ว่าชายคืออารมณ์ชิงของสมาธิอารมณ์ที่เป็นมาหากุศลเวลานั้นผมนึกเบาๆนะผมมันทำเครียดไม่ใช่มีอารมณ์ตึงเป่งอาการตึงเป่งน,นี่ผมก็ไม่ชอบว่าตึงที่ไรมันไปไม่ได้สักทีต้องใช้จรมเบาๆอยากจะไปไหนก็ไปได้ นี่พอต้ให้ใจเบาๆส,สบายนึกประจิตเป็นสุขเห็นภาพร่าก็สบายเพราะหมดความรู้สึกภายนอกก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเห็นชัดเห็นร่างกายเดิมเหมือนก็บทำใหญ่มากเรียกว่าถ้ายืนต่อตัวสองสามคน,น,นไม่เห็นไม่ไม่ไปถึงแล้วก็นึกในใจว่าเราจะอยู่ดีหรือไปดี ก็คิดอีกทีว่าถ้าอยู่ดีกว่าเก่าเราจะอยู่ถ้าอยู่แล้วไม่ดีกว่าเดิมเราจะไม่อยู่เสียเวลาเปล่กาก็ตัดสินใจไม่ได้หลังจากนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานว่าข้าพเจ้าควรจะอยู่แลอควรจะไปไปไหนไปพรหมวิมานเห็นชัดแล้วก็กรอากาศเต็มเพื่อแฝงกราบริยับ คืวดากับพรหมพอดิยัตเต็มไปหมดสดชื่นเหลือเกินแต่ว่าทุกท่านไม่มีใครกว่าป่วยเรียกเพียนถว่ายิม้มไข้คนให้ดีก่อนใข้คนให้ดีก่อนท้าสม,มดีพรหมมายิงนณาบอกจงคข่คนให้ดีจะไปได้ออยู่ไข้คนให้ดีโอ้ก็เลยนึกใจใจนึกถึงว่าพธดจาว่าถ้าหากว่าคนอยู่ ย่อควรไปถ้าควรจะอยู่ค่อยมีฉับปณารสีรัศมีอุปการพุ่งมาเป็นดานถ้า,าไม่ยังไม่ควรอยู่ควรจะไปคอยเห็นว่าไม่เห็นอะไรไปรากฏเลยปฏิฐานเสร็จก็มีรัศมีอุปการพุ่งมาเป็นแสงรูปเป็นดานพายอยู่พักหนึ่งหายไปคุณคิดว่าท่านบอกว่าควรอยู่ ถ้าตัดสินใจใหม่ว่าถ้าอยู่ดีกว่าเดิมเขามีรัตรสมีนิผู้มาใหม่จะเป็นรักษิณาวัตถ้าหากว,ว่าอยู่จะไม่ดีกว่าเดิมย้ายรัศมัพุ่ผู้มาอีกเลยก็ปลายกรัศมีพุ่ผู้มาใหม่เป็นทักษินาวัตสวยสดงดงามมากครู่หนึ่งก็หายไปก็คิดว่าไทยนั้นต้องอยู่เวลานั้นก็ปลายเปนรัมีเทวาดาท่านหนึ่งคือพระอินทร์ ตอนนั้นท่านแต่งตัวชุดสีขาวผู้หญิงขาวหมด <c oughs> หนุ่งผ้าธรรม,มดาธรรม,มดาเป็นผ้าพื้นในผ้าสบายเฉียงก็สีขาว <c oughs> ท่านก็มามียาก้อนหนึ่งมันก้อนดินเพราะว่าคุณฉันยาก้อนนี้เสียในการที่คุณรับเทศไว้ทิวจังหวัสดสมุทรสงครามวันมะรืนนี้ไม่ต้องการไม่ต้องให้ใครไปแทนคุณไปเองได้ร่างกายอยงปกติ รับยาเข้ามาฉันรถเหมือนดินหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกตัวเต่นขึ้นและเวลาประเดี๋ยวเดียวตามความรู้สึกแต่ว่าเพื่อนพระบอกว่าเวลาสิ้นไปแปดชั่วโมงเศษดีว่าสมเด็จพุทธาจรย์ว่านลงท่านเป็นพระที่ควรไหว้อย่างยิ่งเป็นพระที่มีอารมณ์บริสุทธิ์มาก จะเย็จะบริสุทธิ์ขนาดไหนนะผมไม่ทราบอย่าถามผมนะผมรู้ของผม,ผมคนเดียวก็พอว่าวันนี้ผมไหว้หมดตัวไม่เชื่อว่าเฉพาะมือเพาะหน้าผากของผมท่านยับยั้งห้ามไม่คนอื่นมายุ่งกับร่างกายของผมนั่นดีไมด่ดีเขายกขึ้นเชิญตะก่อนไปแล้วผมไม่มีสตัง ผมเป็นนักเทศแต่ผมมีสตางค์ตกระเป๋าไม่ถึงสิบบาทตลอดเวลาผมเลี้ยงพระเลี้ยงนินหมดก็เร่ความว่าผมก็รอดตายมาได้เวลานีทิือว่าเป็นการประลองความตายการตายคราวนี้มีประโยชน์มีโยชน์ที่มีการเข้าใจว่าการเข้าฌานตายเป็นยังไงเน่เมื่อไปดููปป้วงพ่าปานที่จะตาย เ้าชานตายทิงไม่รุกนั่งเพื่อนอนธรรมดาธรรมดาอารมณ์ปกติเห็นหายใจปกติไม่มีอาการเครียดบึ้งปั้งทำท่ามันจะเดินสมถะภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาเป็นฌานดิ้งไม่ใช่อย่างนั้นแล้วผมเวลานั้นไม่ใช่จะเรียนแบบรุกปานเวลาว่าป่วยไข้มาสบายผมเกิดความไม่แน่ใจว่าชีวิตผมจะอยู่หรือไม่อยู่อผมคิดเสมอนะครับ เวลานี้ยิ่งป่วยเวลาที่พูดผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นที่พูดเวลานี้ก็มีความห่วงว่าผมป่วยเป็นปกติเดินก็ส่วนหน้าส่วนหลังหน้าก็มึนงงทุกวันนับเป็นเวลาสองเดือนเสร็จมาแล้วยิ่งใกล้ระยะเวลาที่จะมาทเสียงนี่มันยัเป็นหนักผมก็ไม่ไว้ใจในชีวิตของผม ผมอาจจะขาบเอาอสิ่งที่มีความรู้สึกเป็นคุณประโยชน์หนีไปตันี้จากทันไปเอ้าไปเมืองผีสมบูรผมเกรงว่าความรู้สึกประเภทนี้จะดีและไม่ดีตางคนอื่นนะผมไม่ทราบแต่ผมคิดว่ามันเป็นคุณประโยชน์สําหรับผมก็เลยมาดีบคายไว้สก่อนแ่นี่เกินไม่หมดแต่ผูเดียวเป็นหน้าขอยท่านหลายพือมีความเข้าใจ การเข้าฌานตายเขามีสภาพแบบนั้นก็ถอทุกท่านเอาแบบนี้ยามปกติตอนเช้ามืดอย่าลืมใช้อารมณ์ของกรรมฐานตามที่ท่านจะคยนทำได้ใช้กำลังให้ถึงที่สุดแต่อย่าให้เครียดท่านยีได้มโนยิธิผู้กายไปนิพาน์ก่อนกายใหนนะิธิสมมานกาย ลอยให้ใจสบายตนะ่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าที่มีมัยของเราหรือมัยของท่านก็ได้แล้วก็ตัดสินใจว่าร่างกายพังมาไรเขามาที่นี่เมื่อนั้นแล้ววันนั้นทั้งวันถ้าย,ยามว่างมีอยู่ย้งเจริญพระโอ per ขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าแล้โลกคนิพ้่านสาหรับท่านทีปฏิบัติได้สุขว้บริสุกิ ก็จับพระพอ per ฉงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยเห็นก็ใช้พระพุทธรูปแทนองค์ใดอง์หนึ่งก็ได้แลวขนาดใดก็ได้จะนึกภาวนาในใจเมื่อร่ก็ได้เวลาคุยกับเพื่อนเดินไปมีธุรละเราไม่สามารถจะภาวนาได้ก็ใจนึกถึงภาพถ้าต้องการจะทราบต้องการจะพูดใครนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเสียก่อนและขอบารมีพระองค์สมเด็จพระชินนวรส โด้โปรดสงเคาะการสินตัดสินใจถูกต้องและรวดเร็วเพียงเท่านี้บรรดาเธอพุทธบริษัทกำลังใจทุกวันของท่านจะมีความสุขถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็โสดาทีทาคานาคารหัมแล่วกำลังใจของเรานั้นจะมีความสุขสดชื่นคงคิดว่าตายแล้วอย่างเร็วไปสวรรค์ได้แน่ แต่ถ้าว่าถ้าอารมณ์แบบนี้แสดงสัญลัขษณ์การเป็นพรหมก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องไปเป็นพรหมแน่นอนพระบรรดาสาวกุโอสตงเดิไปจินวนสัญญาณบอกว่าเวลาหมดแล้วกขอยุติวจพิณฑนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี